โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Buddy Lab ห้อง Lab ของคนรักการ์ดเกม บัดดี้ไฟท์นิวไดรฟ์ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ตามคำเรียกร้องเลยนะครับหลังจากที่ไปเล่น Discord มานะครับผมแล้วก็ได้เอาอ่า deck ที่เรียกว่าเป็น Dual Flag นะครับผมนั่นก็คือเป็นอ่า Danger World ผสมกับ Dragon World นะครับผมอันนี้ผมก็จัดออกมาก็หลังจากที่ใช้ระยะเวลาในการคิดนะครับผมวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะนะครับผมความสามารถของการ์ดสักนิดนึงผมก็ตัดสินใจเลือกเป็นสาย ที่เรียกว่ายืนไซส์ใหญ่นะครับผมแล้วก็เน้นการป้องกันโดยที่ใช้ความแข็งแกร่งของทาง Dragon World นะครับผมและก็รวมไปถึงการป้องกันแล้วก็การฟาร์มแบบฉบับของ Danger World ด้วยนะครับผมอีกทั้งยังใช้ buddy นะครับผมเป็น Armor Knight นะครับผม Cerberus ด้วยนะฮะจากจุดนี้ก็ใส่ Armor Knight Cerberus ไปเลยนะครับผมเต็มที่ สี่ ใบเต็มนะฮะในหมวดของ List Deck มีอะไรบ้างนะฮะและผมเล่นประมาณไหนเดี๋ยวไปดูกันครับผมอ่ะสำหรับ monster ตัวแรกครับผมผมเน้นเป็นไซส์สามครับผมอ่า ผมใส่ไซส์สามนะครับผมขออนุญาตวางให้สวยงามโอเคอ่ะก็สำหรับไซส์สามนะฮะก็จะอยู่ในหมวดของ Dragon World นะครับผมจากจุดนี้ผมเลือกใส่เป็นอัศวินแห่งแดนชำระนะครับผมก็เป็น monster ไซส์สามที่มีค่าพลังสูงมากนั่นก็คือค่า power เก้าพัน สอง critical แล้วก็ defense เจ็ดพัน นะครับผมจ่าย call cost ก็คือสอง gauge นะครับผมถามว่าหนักไหมคือไม่หนักเลยผมมองว่าโอเคนะครับผมแล้วก็มีความสามารถด้วยครับบอกว่าเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับผมทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนะครับผมก็จากจุดนี้เอาไว้ในเรื่องของการแบบว่าถ้าถูกตีไม่เป็นไรนะครับผมแต่ถ้าโดนทำลายจาก effect card ขอทำลาย monster หนึ่งตัวฝั่งตรงข้ามเลยนะครับผมจากจุดนี้ก็มีความสามารถ double attack ด้วยนะครับผมเป็นมังกรเกาะเหล็กนะครับผมแล้วก็เป็นมังกรขาวนั่นเองนะฮะ ไซส์สามใบถัดไปครับผมใส่มาสองใบนะฮะ จากจุดนี้เขาเป็น เรียกว่ายังไงดีเป็น monster ไซส์สามที่มีค่าพลังรองลงมานิดหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือค่า power เจ็ดพัน สอง critical มี defense ต่ำลงมาหน่อยนั่นก็คือ ห้าพัน ครับผม call cost ก็คือจ่ายสอง gauge และก็มี soul guard นะครับผมก็คือสามารถใส่ soul guard ได้หนึ่งใบนะฮะ มี ability soul guard นะครับผมแล้วก็มี double attack ด้วยนะครับผมอ่ะจากจุดนี้นะครับผมเขาชื่อว่าสุดยอดมังกรเกาะเหล็กนะครับผม Buster Cannon Dragon นั่นเองนะครับผมจากจุดนี้ใส่มาสองใบแน่นอนครับเอามาเป็น monster หลักยืนช่องกลางนั่นเองนะครับผมก็เป็นอะไรที่ มันเป็นตัวใหญ่แต่มันมี trick ในการเล่นนะครับผมเดี๋ยวถ้ามันเป็น trick ยังไงเดี๋ยวผมบอกเนาะ ใบถัดไปแน่นอนนะครับผมมาสู่ไซส์สองครับผมนั่นก็คือเจ้า Armor Knight Cerberus ของเรานั่นเองนะครับผมก็จากจุดนี้ใส่มาเลยสี่ใบนะฮะวางสูงไปนิดหนึ่งอ่ะ จากจุดนี้ใส่มาสี่ใบนะครับผมคือบอกตามตรงครับวันนี้ในเรื่องของการยืนไซส์สองผมไม่ค่อยเน้นสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเซเบรัสได้ใช้ก็ใช้ครับผมกรณีเจอฝั่งตรงข้ามเป็นไซส์ใหญ่ยืนหนาๆไม่ไม่ป้องกันการทำลายหรืออะไรประมาณนี้เราจะใช้เซเบรัสมาเคลียร์บอร์ดนะครับผมแต่ตัวทำเกมจริงๆในเรื่องของการตีจะเป็น monster ไซส์สามครับผมอ่าหลังจากนั้นครับผมติด Hellhound มาสองใบนะครับผมจากจุดนี้ก็คือเอามาให้เซเบรัสนะครับผมใช้ความสามารถนะครับผมสูบเข้า soul ไปนะครับผมเพราะว่าเจ้าเซเบรัสเนี่ยมันมีความสามารถถอด soul การ์ดหนึ่งใบทำลาย monster หนึ่งใบในสนามนั่นเองนะครับผมส่วนเจ้า Hellhound นะครับผมคือแน่นอนครับไม่ค่อยได้ตีฮะคือเอามาเข้า soul เมื่อเข้า soul ครับผมการ์ดเนี่ยจะมีความสามารถบอกว่าให้เราเนี่ยได้ฮิวเลือดหนึ่งหน่วยนั่นเองนะครับผมก็คือเอามาฮิวนะครับผมพอฮิวเสร็จเซเบรัสก็ถอด soul แล้วก็ทำลายฝั่งตรงข้ามไปนั่นเองนะครับผม จากจุดนี้นะฮะกรณีถ้าเรายืนเป็นเซเบรัสนะครับผมตัวตีหนักอีกหนึ่งตัวที่เป็นไซส์หนึ่งครับผมนั่นก็คือเจ้ากากอยนะครับผมจากจุดนี้ค่า power กากอยคือเตี้ยเตี้ยเตี้ยมากเลยนั่นก็คือติดดินเลยนะครับผมนั่นก็คือค่า power หนึ่งพัน นะฮะแต่ถ้าเขาเป็นตัวเปิดต้นเกมผมมองว่าสาม critical เป็นอะไรที่หนักมากสำหรับ monster size หนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเล่นไปกลางเกมแล้วแล้วฝั่งตรงข้ามยืน monster ตัวหนาๆด้วยอะไรเงี้ยฮะกรณีเซเบรัสไม่มาเนี่ยกากอยตีไม่เข้าแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นคู่กับเซเบรัสนะครับผมกากอยต้องมาแล้วเซเบรัสต้องมีในเรื่องของการใช้ soul ทำลายฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับผมก็จะดูดีนะฮะ ใบถัดไปครับผมเข้าสู่ไซส์ศูนย์ผมบอกได้เลยครับว่าผมเน้นไซส์ศูนย์กับไซส์สามครับผมหนึ่งกับสองนี่คือบ้านๆเลยนะครับผมไซส์ศูนย์เนี่ยมันจะยืนเคียงข้าง monster size สามได้นะครับผมจากจุดนี้ monster size สามนะครับผมไม่ว่าจะตีไถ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 ฝั่งตรงข้ามนะครับผมเจ้าไซส์ศูนย์เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบแอบมาตอดเอา life ของคู่ต่อสู้ได้เรื่อยๆ แล้วแอบหนักด้วยนะครับผมกรณีที่แบบว่าเรามีไซส์สามยืนช่องกลางนะครับผม double attack ตีเนี่ยมันก็คือถ้ารวมรวมก็คือสี่ critical ใช่ไหมครับผมแล้วก็ถ้าเรามีไซส์ศูนย์สองข้างครับผมก็จะตี double ไปก็จะแบบบวกบวกกันเข้าไปนะครับผมสูงสุดใน turn นั้นสามารถโจมตีได้ถึงแปด critical กันเลยทีเดียวนะครับผม ใบถัดไปครับผมเป็นไซส์ศูนย์อีกแล้วครับผมจากจุดนี้ก็ เป็น Eagle ครับผมคือเป็นไซส์ศูนย์ที่มีค่า power สี่พัน เลย ผมมองว่ามันไถ monster ฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมตระกูลไซส์หนึ่งไซส์สองเนี่ยน่าจะโดนไถเอาง่ายๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ critical เขาต่ำก็จริงแต่ว่าเขาใช้ค่าพลังสูงครับมาวิ่งตีฝั่งตรงข้ามได้ ผมมองว่าโอเคนะฮะแล้วก็เป็นไซส์ศูนย์อีกใบหนึ่งที่ผมแอบติดมาสองใบครับผมกรณีที่แบบว่า เราต้องการใช้ไซส์ศูนย์เยอะเนาะก็เลยติดเจ้าของอ่า Duel Dragon มานะครับผมแต่จากจุดนี้เขาไม่ได้เป็นอ่าเรียกว่า Armor Knight เนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้ skill สูบเข้า soul ของเซเบรัสก็จะใช้กับคนนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่แบบว่าเอามายืนจริงๆเนี่ยก็คือเอามายืนเคียงข้างไซส์สามนั่นเองนะครับผมในหมวดของ monster มีเท่านี้เลยครับผมอ่ะนะไปดูในหมวดของการ์ดเวทมนต์นะครับผม การ์ดเวทมนต์อย่างที่ผมบอกครับผมคือการ์ดป้องกันนะครับผมของไซส์สามเราเนี่ยค่อนข้างจะหนาแน่นแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเติมไซส์ศูนย์นะครับผมหรือการหยิบ monster Armor Knight ครับผมไซส์ศูนย์จาก drop ขึ้นมา มันก็เลยจำเป็นนะครับผมก็คือจะใส่ใบนี้ครับผมก็คือประกอบชิ้นส่วนนะครับผมนำ monster Armor Knight หนึ่งใบในช่อง drop กลับขึ้นมือนั่นเองนะครับผมอ่า แล้วก็จะเป็นใบป้องกันที่เรียกว่าเอามาเล่นกับไซส์สามนะครับผมนั่นก็คือการ์ดใบนี้นั่นเองนะฮะอ่า ก็คือรวมพลังต่อสู้นะครับผมรวมพลังต่อสู้เนี่ยมันมีเคาน์เตอร์ครับบอกว่าเลือก monster ของเราหนึ่งใบนะครับผมใน turn นี้เนี่ยค่า power หรือค่า defense นะครับผมของเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะบวกตามค่า power ของ item ที่เราสวมใส่อยู่นะครับผมและได้รับเคาน์เตอร์นะครับผมและ counter attack ด้วย จนจบ turn คือใบนี้เป็นอะไรที่แบบมันบวกค้างนะครับผมแล้วก็กรณีที่แบบเรายืนไซส์สามเนี่ยเราจะตัวใหญ่มากนะครับผมได้ counter attack ด้วยตีกลับด้วยฝั่งตรงข้ามไม่กล้าตีสวนกลับมาแน่นอนนะครับผมเนาะคราวนี้ในหมวดของ item ที่ผมใส่เข้ามาในตัว deck เนี่ยผมใส่ไว้แบบเดียวเลย ซึ่งเป็นของ Dragon World ด้วยนั่นก็คือ นี่ครับผม มัตสุริยันนะครับผม Sunshine Impact ซึ่งเขามีค่า power สูงถึง หกพัน นั่นหมายถึงเจ้ารวมพลังต่อสู้อ่ะมันจะโยนบวกค่า power หรือ defense ก็ได้ในหมวด หกพัน กันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งความสามารถณจุดนี้เนี่ยครับคือเขาค่า Equip Cost ก็คือสามารถจ่ายแค่หนึ่ง gauge ในการสวมใส่คือมันไม่เปลืองเลยนะครับผมและยังมีความสามารถบอกว่าเมื่อการนี้ทำการ Link Attack นะครับผม กับ buddy ของเรานะครับผม power ของการ์ดนี้นะครับผมจะเป็นอนันต์นะครับผมก็คือไม่สิ้นสุดนะครับผมจนจบการต่อสู้นั้น ซึ่งณจุดนี้เขาไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นแค่ Dragon World ถูกไหมฮะเราก็เลยใส่ใบนี้มาเพื่อให้มาตีแบบทะลุทะลวงไปกับพร้อม Armor Knight เซเบรัสนั่นเองนะครับผมจากจุดนี้ก็สามารถเป็นสายเปิดกลางก็ได้นะครับผมแต่ในโหมดของการป้องกันจริงๆเนี่ยผมเน้นมาในเรื่องของการให้ยืนกลางนะครับผมอ่ะใบป้องกันใบถัดไปนะครับผมจะเป็นหมวดของ Dragon World นะครับผม ไซส์สามของเราก็จะได้ buff ต่อไปอีกครับผมโดยผ่านดากอนดาโกเอเนจีนะครับผมเลือกมังกรเกาะเหล็กของเรานะครับผมบวก สามพัน defense สามพัน และได้รับ counter attack แน่นอนครับคือไซส์สามของเราเนี่ยมันเป็นตัวไซส์ใหญ่นะครับผมหนึ่งตัวมี defense สูงถึง เจ็ดพัน นะครับผมถ้าบวกดาโกไปเนี่ยมันจะเป็น หมื่น เลยนะครับผมยิ่งถ้าเรามีรวมพลังต่อสู้ด้วยเนี่ยสูงถึง หมื่นสามพัน และมี counter attack ได้ด้วยนะครับผมเป็นอะไรที่ยืนช่องกลางแบบเหนียวมากๆนะครับผมอ่ะก็ตามนั้นเลยแต่ถ้าใครยืนเจ้าอัศวินแดนชำระใช่ไหมมันไม่มี soul guard นะครับผมการ์ดพวกนี้มันจะทำให้เจ้าอัศวินแดนชำระเนี่ยมันยืนหนาขึ้นแล้วก็เคาน์เตอร์ได้เรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าโดนทำลายด้วย effect card นะครับผมเจ้าตัวใหญ่มันก็จะทำลายฝั่งตรงข้ามได้ด้วยหนึ่งตัวเนาะก็คือเจ้าอัศวินแดนชำระเนี่ยมันจะไม่ได้ตายฟรีๆนะครับผมประมาณนั้นเลยนะฮะกรณีเราเป็นสายเปิดกลางนะครับผมอ่ะกรณีช่วงต้นๆก็ได้นะครับหรือช่วงท้ายๆอะไรก็ได้นะครับผมแบบอารมณ์ว่าไซส์สามเราไม่ขึ้นเนาะเราจำเป็นต้องเปิดกลางเล่นไซส์สองไซส์หนึ่งไซส์ศูนย์นะฮะเราจะติดโล่ฟ้านะครับผมโล่มังกรฟ้าเนี่ยใส่ไปแค่สี่ใบครับผมอันนี้เอาไว้ protect เฉพาะเวลาช่วงที่เราเปิดกลางนะครับผมเมื่อเราเปิดกลางใบนี้จะต้องถือไว้ในมือตลอดเวลานะครับผมเพื่อแบบรอรอรับการเลือกใส่นะครับผมในเรื่องของการทำโล่ฟ้าเนี่ยก็คือเอามาเติม gauge ด้วยนะฮะกรณีการไล่จริงๆเนี่ยบอกได้เลยครับว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ gauge ในเรื่องของการเวทมนต์มันจะใช้แค่สอง gauge ในเรื่องของการไล่ monster size สามนะฮะจากนั้นเนี่ย gauge มันจะน้อยมากเพราะฉะนั้นในเรื่องของใบฟาร์ม gauge ผมจึงใส่ไปแค่โล่ฟ้าเท่านั้นเองนะครับผมเนาะโอเคตามนั้นฮะ เวทมนต์ใบถัดไปครับผมอ่าผมเลือกเป็นนี่เลยนะครับผม Dragonic Grimoire นะครับผมก็คือไล่ได้เมื่อมีพลังชีวิตของเรา ห้า หน่วยหรือต่ำกว่านะครับผมเราทิ้งการ์ดทุกใบในมือนะครับผมจั่วการ์ดสามใบนะครับผมจากจุดนี้บอกได้เลยครับว่าพอเราเล่นสายนี้จริงๆเนี่ยมันมีใบฟาร์มไหมมันมีใบฟาร์มเนาะแต่ก็ก็เผื่อไว้กรณีแบบมือเราไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะติดไว้นะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการฟาร์มการ์ดเนี่ยครับในหมวดของ Dragon World เนี่ยนอกจาก Dragonic Grimoire แล้วเนี่ยมันยังมีฝ่าวิกฤตนะครับผมของ Danger World เข้าไปอีกนะครับผมไล่การ์ดนี้ได้นะครับผมเมื่อเรามีพลังชีวิต ห้า หน่วยหรือต่ำกว่า จ่ายหนึ่ง gauge เท่านั้นนะครับผมเราจะจั่วการ์ดได้ สอง ใบกันเลยทีเดียว ซึ่งมันเป็นการฟาร์มที่แบบว่าอ่ะฟาร์มลงมาใช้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 ไปนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกว่าจากจุดนี้เราอาจจะต้องปล่อยเลือดให้ถึง ห้า ก่อนนะครับผมประมาณนั้นนะอ่ะตามสภาพไปครับในกรณีที่เราอ่ะยังไม่พอกับการ์ดฟาร์มนะครับผมกลัวมันไม่ขึ้นจริงๆ ก็ติดไว้หนึ่งใบครับผมก็คือ Buddy Help นะครับผมอ่าคือการ์ดนี้เนี่ยจั่วสูงสุดได้ สาม ใบเลยนะครับผมแล้วก็ค่า cost ก็คือจ่ายสอง gauge นะครับผม cast cost นะครับผมเราจะจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมจากนั้นเราจะจั่วการ์ดหนึ่งใบตามจำนวนการ์ด Buddy Gift นะครับผมที่หงายอยู่ในช่อง Buddy Zone นั่นเองนะฮะคือต้องบอกเลยครับว่าอันนี้ติดมาแค่เพียวๆหนึ่งใบนะครับผมใช้ก็ได้ใช้นะฮะแต่ปกตินะถ้าผมยืนไซส์สามปุ๊บผมจะเล่น สามศูนย์ สามศูนย์ เพราะฉะนั้นเซเบรัสแทบจะไม่ได้แตะพื้นสนามเลยครับผมนะบางเกมนี่คือแบบเซเบรัสขึ้นมือไปชาร์จเลยนะครับผมเพราะเรายืนแค่สามศูนย์แล้วก็เอาแบบว่า การ์ดป้องกันนะครับผมมา protect ช่องกลางนั่นเองนะครับผมก็เป็นอะไรที่ดูดีนะ จากจุดนี้ได้ลองเล่นแล้วถามว่า โอเคไหมผมมองว่าโอเคเลยเพราะว่าในเรื่องของการการทำลาย monster size สามมาครับผมมันมันยังมีการ์ดไม่กี่ world ที่มันจะทำแบบทำลายได้แบบอุตลุดนะครับผมอ่ะถ้าไม่นับ การ์ดจ่ายสอง gauge ทำลาย monster หนึ่งใบในสนามของ Dragon World ถูกไหมฮะแล้วก็ไม่นับเจ้าอะไรอ่ะ อ่าที่เป็น Magic World นะครับผมโดดลงมานะครับผม monster size หนึ่งนะครับผมเป็น buddy นะครับผมทำลายได้รัวๆคือถ้าไม่เจอพวกตระกูลแบบนี้ครับผมยังไงครับผมบอกได้เลยว่าไซส์สามของเราถึกมากนะครับผมจากที่ผมดูแล้วก็คืออ่ะกรณีอันนึงก็คือเจอเซเบรัสด้วยตัวกันเองนะครับผมตัวเหมือนกันเรายืนไซส์สามปุ๊บเซเบรัสมาปุ๊บยิงบึ้มตึ้มหายนะครับผมณจุดนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังเซเบรัสนิดหนึ่งแต่ในหมวดของเราเราก็เล่นเซเบรัสเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ค่อยห่วงตรงนี้เท่าไหร่นะครับผมในหมวดของการ์ด buddy gift นะครับผมก็น่าจะพอทราบความสามารถกันแล้วนะครับผมเพราะว่าเล่นเป็นเซเบรัสนะครับผม Armor Knight เซเบรัสนะครับผมการ์ด buddy gift ก็จะใส่เป็นใบนี้เลยนะฮะอ่าก็มีความสามารถครับให้เลือกหนึ่งอย่างนะครับผมแล้วก็คือนำการ์ดบนมือของเราหนึ่งใบนะครับผมเข้าสู่ soul ของ buddy ของเราบนสนามนะครับผมกับอีกความสามารถก็คือบอกว่าสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตของเรานะครับผมหนึ่งหน่วยนะครับผมใน turn นี้ item ของเราได้รับ power ขึ้น สองพัน บอกตามตรงครับไม่ได้ใช้นะครับผมถ้าจะใช้จริงๆใช้อันแรกครับผมก็คือถ้าเราจะยืนเซเบรัสเนาะแล้วก็เอามาถอด soul ทำลายทำลายนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบพอหงายปุ๊บเราก็จะเอาการ์ดอะไรก็ได้ในมือครับผมไปใส่ soul เนาะแล้วก็ถอด soul ยิงทำลายไปนะครับผมประมาณนี้ฮะ โดยส่วนตัวแล้วหลังจากที่เล่นดูผมมีว่ามีความ smooth ไหมผมว่ามันมีความ smooth ในระดับหนึ่งตรงที่ว่ามันเป็นสายถึกตั้งง่ายไม่ต้องวุ่นวายในเรื่องของการทำ combo จั่วได้อะไรนะครับผมก็ control เล่นไปตามนั้น มือ bug เน่าจริงๆ ก็คือนั่นคือจั่วไม่เจอไซส์สามนะครับผมแต่ไซส์สามนะจุดนี้ผมใส่ไปหกใบแต่ก่อนหน้านี้คือใส่ไปเอ่อ ใส่ไปแปดใบเลยนะแต่มีความรู้สึกว่า พอได้เล่นจริงๆอ่ะมันล้มยากนะครับผมในหนึ่งตัวพอเราเจอแบบใบป้องกันของเราอ่ะ สิบสองใบสิบหกใบอะไรอย่างเงี้ยครับผมกลายเป็นว่าบวกพลังเคาน์เตอร์ตีกลับถ้าเขาไม่ใช่สายทำลายครับมันยืนหนามากบางทียืนตัวเดียวนะครับผมยืนหนึ่งหรือสองตัวครับปิดเกมฝั่งตรงข้ามได้แล้วโดยที่แบบว่าเซเบรัสผมยังไม่ได้แตะพื้นเลยก็มีนะครับผมณจุดนี้เนาะ โอเคนะฮะจำลองวิธีการเล่นเล็กๆแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าผมเล่นกันประมาณไหนเนาะโอเคครับไปฮะอ่าโอเคครับผมก็จากจุดนี้ผม ดี ซี ไอ การ์ดเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็จะลองเล่นดูนะครับผมโดยการจั่วเลย สี่ ห้า หกนะครับผมแล้วก็ช่อง gauge สองใบนะครับผมอ่า ลองดูครับผมความสมดุลนะครับผมในเรื่องของการจั่วการ์ดขึ้นมานะครับผมก็จั่วมามือแรกนะครับผมก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับผมอ่าถ้าเราเล่นก่อนนี่ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนำอะไรเยอะเลยนะครับผมอ่าสมมติเราเข้า turn จั่วการ์ดนะครับผมโอ้ได้หมัดเห็นไหมฮะก็เป็นอะไรที่ดูดีนะครับผมถ้าใครจะตั้งก็ได้นะนะครับผมแต่สำหรับผมแล้วเล่นสายนี้เนี่ยเจ็บเลือดก่อนเลยเลยครับผมเนาะเราก็จะเก็บของไว้ครับใบนี้น่าจะ น่าจะไม่ได้ใช้เร็วๆนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะต้องทิ้งมือทั้งหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเอาไปชาร์จนะครับผมแล้วก็จั่วการ์ดใหม่หนึ่งใบนะครับผมอ่าโอ้ได้คนนี้ด้วยนะครับผมแต่แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกเลย turn แรกผมไม่ค่อยทำอะไรมากครับผม โดดช่องกลางครับผมนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาเจ้ากากอยวิ่งตีไปก่อนเลยนะครับผมสาม critical ป๊อนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมเข้า turn ฝั่งตรงข้ามครับเขาจะบุกเขาจะตีอะไรได้หมดเลยนะครับผมปิวนะฮะก็ตุยไปนะครับผมกากอยก็ตก drop พอเข้า turn เราอีก turn หนึ่งนะครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบได้โล่มาแล้วนะครับผมอย่างที่ผมบอกครับว่าหลังจากนี้มันจะมีสายสองสายก็คือถ้าเราจะเล่นเซเบรัสเราจะต้องเป็นสายเปิดกลางนะครับผมแต่คราวนี้ผมจั่วได้เจ้าตัวนี้แล้วนะครับผมอัศวินทางชำระแล้ว ผมจะเป็นสายปิดกลางแล้วกันนะครับผมดังนั้นผมจะเอาโล่ฟ้าไปชาร์จทิ้งเลย อ่าแล้วก็จั่วเพิ่มหนึ่งใบนะครับผมได้ไซส์ศูนย์ด้วยนะครับผมจากจุดนี้ไม่รอช้าแล้วครับผมติด item นะครับผมจ่ายหนึ่ง gauge นะฮะ อ่าแล้วก็ลงนะครับผม ตัวใหญ่ไปเลยนะครับผมอ่า จากจุดนี้เนี่ยเขาจะยืนช่องกลางนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าเขาจะมีความสามารถนะฮะถ้าถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดนะครับผมเขาจะทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งหนึ่งใบเลยนะก็ดูดีนะครับผมพอจ่าย gauge เสร็จแล้วนะครับผมการ์ดบนมือของเราก็จะเหลือตามนี้นะครับผมโดดไซส์ศูนย์ไปด้านข้างเลยนะครับผมอันนี้คือเหตุผลหลักๆเลยครับที่ใส่ไซส์ศูนย์เยอะนะครับผมอ่ะ คราวนี้ลองจินตนาการภาพครับเรายืนเป็น Dragon นะครับผมเป็นนักรบมังกรเกราะเหล็กนะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้ Drago Energy นะครับผมเราก็จะบวกพลัง สามพัน Defense สามพัน Counter Attack ได้นะครับผมเจ้าตัวนั้นน่ะก็จะมีพลังที่แบบว่า Defense หมื่นหนึ่งนะครับผมรวมไปถึง Power เนี่ยก็จะสูงถึง หมื่นสองพัน นั่นเองนะครับผมนะส่วนตัวนี้ turn หน้านะครับผมถ้าเขายังถ้าเจ้าอัศวินชำระยังอยู่ในสนามนะครับตัวนี้จะถูกชาร์จทิ้งทันทีนะครับผมอ่าแล้วก็อีกใบหนึ่งครับในเรื่องของการป้องกันเราก็จะใช้ตัวนี้ถูกไหมอ่า นะครับผมรวมพลังต่อสู้นะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยก็คือมันจะมีเคาน์เตอร์เนาะอ่ะตามสภาพไปอ่ะกรณีเราทำเกมบุกครับก็แค่นี้เลยครับทำเกมง่ายๆมากๆเพราะว่าก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมมี monster ฝั่งตรงข้ามเคลียร์ monster ไปเพราะว่าเจ้าอ่านกน้อยของเรานะครับผมเจ้ากริฟฟินของเราเนี่ยตีสูงถึง สี่พัน เลยนะครับผมแล้วก็ตีเจาะไปนะครับผมแต่ถ้าเขาเป็นสายเปิดกลางอยู่แล้วนะครับผมเราย้ำกลางได้เลยใน turn นี้เราจะได้ทั้งหมดเจ็ด critical เพราะว่าเจ้านักอัศวินแดนชำระมันมี double attack นะครับผมอยู่ที่เขาสี่หน่วยนะครับผมอยู่ที่นกหนึ่งหน่วยนะครับผมแล้วก็อยู่ที่ Tiger นะครับผมอีกสองหน่วย นั่นหมายถึง turn ที่สองนะครับผมของเราเนี่ยก็คือกลายเป็นว่า มันตีได้สูงถึงเจ็ดหน่วยกันเลยทีเดียวนะครับผมนะก็ตามสภาพไปครับอ่ะเข้า turn ฝั่งตรงข้ามถ้ากรณีฝั่งตรงข้ามเป็นสายใช้เอฟเฟกต์การ์ดทำลายนะครับผมช่องกลางเราบินแน่นอนอันนี้มั่นใจได้นะครับผม อ่ะแต่ถ้าเขา ไม่ได้เป็นสายทำลายนะครับผมด้วยเอฟเฟกต์นะฮะเขาจะเจอใบนี้นะครับผมเราจะเป็นตัวยืนค้างอยู่ที่ defense หมื่นสามพัน ครับผมมันเป็นอะไรที่ใหญ่มากเพราะว่าหมัดสุริยัน Sunshine Impact ของเรามีค่า power สูงถึง หกพัน เราสามารถโยนค่าพลังเนี้ยให้ในส่วนของ attack หรือ defense ก็ได้นะครับผมจากจุดนี้เราก็จะโยน defense นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้ายืนสูงถึง หมื่นสามพัน โอ้โหบอกได้เลยครับเป็นการยากมากๆที่ฝั่งตรงข้ามจะปั๊มพลังให้ถึง หมื่นสามพัน นะครับผมนะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยถึงกันหรอกนะครับผมอ่ะแต่โดยส่วนใหญ่ก็คือไซส์ศูนย์ของเราเนี่ยจะบินนะครับผมเพราะว่าพอเขาตีไม่เข้าปุ๊บเนี่ย ไซส์ศูนย์ของเราก็จะแตกนะครับผมจากจุดนี้ใบฟาร์มของเราโดยส่วนใหญ่นะฮะก็จะมาในหมวดของ ตามหาไซส์ศูนย์นะครับผมนะจากจุดนี้ผมจวดจะไม่เจอนะครับผมอ่ะลุกเอาใหม่นะครับผม จั่วนะผมเจอใบนี้ครับผมอ่า ไล่ครับผมหยิบ Armor Knight หนึ่งใบใน drop ขึ้นมือนะครับผมผมก็จะหยิบเนี่ยถ้าเราอยากเคลียร์มอนนะครับผมเอาตัวค่า power สูงก็ได้ แต่ถ้าเราอยากเข้าเข้า life crit หนักๆนะครับผมเราก็จะหยิบพี่เสือนะครับผมเอาไทเกอร์เนาะอ่ะกรณีนี้ผมเอาไทเกอร์แล้วกันนะครับผมอ่า โอเค นะครับผมบอร์ดมันก็จะอารมณ์เนี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะกรณี turn หน้าครับเราใช้ดาโก Energy ไปนะครับผมเคาน์เตอร์ตีกับตัวใหญ่ๆนะครับผมโดนเอฟเฟกทำลายนะครับผมอ่ะก็ปิวไปนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกเกิดก็คือทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบนั่นเองนะครับผมก็ดูดีนะฮะมีโล่ใช้โล่ครับผมอ่ะได้ชาร์จหนึ่ง gauge เข้า turn จั่วการ์ดนะครับเจออีกแล้วนะครับผมจากจุดนี้ผมก็จะไม่ทำการจั่วแล้วนะเราอยากบู๊ใน turn นี้คือเราตีไปหลายรอบใช่ไหมโดดลงข้างเลยครับปั๊บนะครับจ่ายสอง gauge ครับผมอ่า ครับ อย่างที่ทุกคนเห็นครับก็คือเราก็จะตีสามเลนด้วยกันนะครับผมเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ กาโอ formation ใช่ไหมครับผมก็จะเป็นไซส์สามบวกไซส์ศูนย์แต่ไซส์สามของเราอ่ะมันตี double ได้ เพราะฉะนั้นการบุก turn เนี้ยเราจะใช้สี่ wave นั่นเองนะครับผมก็ตามสภาพไปนะครับผมโอเคฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการจำลองครับต้องไปลองเล่นดูว่ามันเสถียรมากน้อยแค่ไหนเล่นง่ายแค่ไหนนะก็ลองไปดูเอานะครับผมเนาะจากจุดนี้คงต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจใครยังไงต้องกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ